เทคนิคที่ 1 ใช้เทคโนโลยีเป็นตัวช่วยที่สำคัญ หมายความว่าเอางานไปวางไว้บนโต๊ะอาจารย์ที่ปรึกษาปุ๊บถ่ายรูปขึ้นโซเชียลถ่ายรูปติดแท็กอาจารย์ถ่ายรูปติดแท็กคณบดีถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์ว่าฉัน ได้ส่งแล้วนี่ไงคะการใช้เทคโนโลยีเป็นการ PR ให้รู้ว่าเรารู้นะคะว่าคุณได้ดูงานแล้วค่ะเพราะจำนวนคนอ่านใน LINE แอดก็จะรู้เลยว่าใน LINE ก็จะรู้เลยว่าอ๋อเปิดอ่านแล้วนะคะอย่างเงี้ยค่ะเช็คได้จะบอกว่าไม่ได้ดูไม่ได้อ่าน เทคโนโลยีไม่เคยโกหกพวกเราอันที่สองคืออย่ารอที่จะเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวหมายความว่าเมื่อคุณส่งงานอาจารย์แล้ววิธีการพี่ปูคือใช้โทรศัพท์ใช้ LINE โทรค่ะใช้อีเมลส่งย้ำแล้ว CC ถึงใครถึงคณบดีถึงคณะกรรมการทำไปทุกวิถีทางอีกอันนึงมีกำหนดว่าส่งไป7วันยังไม่อ่านโทรตามถ้าโทรตามไม่ได้อ๋อพี่ปูเหรอคะไปดักรอหน้าคณะไปดักรอหน้าห้องสอนไปดักรอที่บ้านอย่าให้รู้นะคะว่าไปสอนที่ไหนคุณจะเจอฉันไปตามงานที่นั่น อันที่3คือรู้ว่าเขาชอบดองวิธีพี่ส่งเรื่อยๆแต่ไม่เคยรอนะคะว่าอาจารย์จะตรวจหรือไม่ตรวจทำไปก่อนทำไปทำไปคือทำตาม step เราใช้วิธีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาปรับช่วยใช้กลุ่มเพื่อนเข้าไปกดดันคือทำทุกวิถีทางตาม process ที่จะต้องทำเพื่อให้การรอคอยนั้นหยุดการรอคอยแล้วไม่ใช่จะเป็นฝ่ายรออยู่อย่างเดียวเราจะต้องเป็นฝ่ายรุกแต่การรุกก็ต้องมีศาสตร์มีศิลป์ไม่ใช่ตื้อลูกบ้าแบบพี่ปูล็อกระยะเวลาในการทำงานให้ชัดเจนบอกว่าอาจารย์หนูล็อกเวลาคุยกับอาจารย์ไว้ลง Google Calendar เลยทำทุกอย่างให้ชัดเจนคือคุยเสร็จล็อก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 เป้าหมายแล้วคุณจะรู้ว่าการรอคอยนั้นจะหยุดอย่าโทษอาจารย์ที่ปรึกษาต้องบอกตัวเองว่าเราจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราเลือกที่จะเรียนเลือกที่จะใช้อาจารย์ที่ปรึกษาแบบนี้อย่าโทษใครให้กลับมาดูที่ตัวเองฉะนั้นคนที่จะชนะก็คือชนะใจตนเองอย่าไปชนะใจของใครเพราะคุณยังไม่สามารถชนะใจตนเองได้อันนี้คือเทคนิคของพี่ปูที่ใช้แล้วก็ชนะเสมอค่ะถ้าใครอยากให้พี่ปูแชร์เทคนิคดีๆโดนๆแล้วบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น add ไลน์ add มาสิคะ เพราะทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ปัญญาค่ะถ้าคุณใช้ปัญญาอย่างถูกต้องคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ทำงาน80อุ้ยไม่ใช่ทำงาน20แล้วได้ผลลัพธ์80อย่าลืม add ไลน์ลงมานะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย